โยสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยวันนี้กับช่อง scp ห้าสองเก้าเป็นตัวขาด X ดิวเวอร์เพื่อนกันนั่นเองยาฮู
ช่วงนี้จะลงไว้ไว้หน่อยเพราะปิดเทอม
ใช่ โอเค
แต่ใกล้จะเปิดแล้วแหละจริงๆขี้เกียจทำ
เออ โอเคท่านผู้ชมใครเป็นแบบนี้บ้าง ดูนะ ดูปุ่มข้างล่างเข้า Blox fruit ไม่ได้ โอเค เบสบอลเข้าได้ไหม เข้าได้ คือ map map แบบ map แบบอะไรอ่ะ เกี่ยวกับความรุนแรงหน่อยมันก็จะเข้าไม่ได้เนี่ย
Blox fruit มันไม่ได้มีความรุนแรง
โอเค วันนี้
มันไม่มีเลือด มันไม่มีเลือดกระจาย
แล้วทำไมมันมีการตายด้วย แล้วก็ใช้ผลอะไรเนี่ย มันเป็นเกี่ยวกับการต่อสู้อะไรเงี้ย ไม่รู้ทำไม โอเค วันนี้นะคะ พวกเราจะมาสอนวิธีแก้นะคะ แก้แบบได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แค่ทำตามนะฮะ โอเค ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ก็คอมเมนต์บอกได้เลยว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย บอกไว้ก่อนนะ วิธีเนี้ยจะเป็นต้องใช้อีเมลนะฮะใช่ไหม
G ไม่ใช่เหรอ Gmail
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 โอเค วิธีก็คือนี่ ให้ไปกดไปที่สามจุดข้างล่างที่วงไว้ตรงนี้ อ่ะ โอเค ก็กดเข้าไป โอเค กดเข้าไปแล้วมันก็จะไปอยู่หน้านี้นะคะ ให้กดเข้าไปที่มันเป็นการตั้งค่า หรือว่า setting นะคะ ที่มันเป็นรูปไขควงนี่ นี่วงไว้ให้ โอเค มา พอกดเข้าไปแล้ว ก็กดเข้าไปที่
ข้อมูลบัญชีหรือว่า
ไม่ความเป็นส่วนตัวก่อน โอเค ที่วงไว้ความเป็นส่วนตัวช่องที่สามมา พอกดเข้าไปแล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะฮะ เสร็จแล้ว เห็นเห็นปุ่มตรงนี้ไหมที่วงไว้อยู่นี่ มันจะมีจุดสีเขียวๆนี่ ที่วงไว้ เนี่ย ถ้าถ้ามันเปิด ถ้ามันเปิดอยู่ให้ปิดไป เดี๋ยวปิดไม่ได้ โอเค ถ้าปิดแล้วก็กดกดออกเลย ต่อไปนะคะ ให้กดไปที่ข้อมูลบัญชีที่วงไว้ตรงนี้ พอกดเข้าไปก็รอสักพัก นี่ได้แล้ว โอเค แล้วมันก็จะบอกว่าให้เพิ่มอีเมลของผู้ปกครอง ไม่รู้ทำไม อันนี้ก็จะได้นะ คือต้องเพิ่มอีเมลนั่นแหละ ใส่อีเมลของพวกเราเข้าไปเลยนะฮะ อย่างแรกนะคะ ให้กดเข้าไปที่วงกลมนี่ ตรงนี้ กดเข้าไปที่เพิ่มอีเมลของผู้ปกครอง เสร็จแล้วก็กดตรงช่องนี้เลย กดแล้วก็ใส่อีเมลไปเลย ว้าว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 ที่ เดี๋ยวนะโอ้กดไปเลยครับ หลังจากที่ใส่เสร็จแล้วก็กดเพิ่มอีเมลนี่ที่วงไว้เพิ่มอีเมล กดเข้าไป แล้วมันก็จะบอกว่าส่งอีเมลเพื่อทำการตรวจสอบยืนยัน ก็กดตกลงเลยนะครับ วิธีตรวจสอบก็คือพวกเราตามมาเลยนะ คือออก Roblox ชิว แล้วก็กดเข้าอีเมลที่วงไว้นี่เลย แต่ว่าแต่ว่าในเครื่องของทุกคนอ่ะเขาจะไม่ใช่เป็นแบบอีเมลรูปแบบนี้ เขาจะเป็นรูปตัว M แบบสายรุ้งกัน โอเค กดกดเข้าไปมันก็จะมีขึ้นว่า นี่ เนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมตรงเนี้ยเนี่ยที่มันขึ้นว่า Roblox เนี่ยที่วงไว้ กดเข้าไป นี่ แล้วมันก็จะอยู่ในหน้านี้ก็เลื่อนลงไป นี่แล้วพวกเราก็จะไปเห็นปุ่มสีดำก็กดตามที่วงไว้เลย โอเค กดเข้าไป แล้วก็รอสักพักมันจะพาพวกเราไปที่เบราว์เซอร์โอเค ก็คือมันบอกว่าขอบคุณตรวจสอบยยืนยันอีเมลของคุณแล้ว ขอให้สนุกกับการใช้หมวกใบนี้ ไม่รู้เหมือนกันเหมือนจะให้หมวกฟรีหรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวจะตรวจสอบทีหลัง โอเค หลังจากอยู่หน้านี้แล้วจะกดดูไอเทมไปก็ได้นะฮะ เสร็จแล้วพวกเราก็กดเข้า Roblox ได้เลย แป๊บนะ โอเค อันนี้มันจะเป็นไม่รู้เหมือนกันเป็นตัวช่วยเฉยๆไม่ใช่โปรนะ โอเค เสร็จแล้วพวกเราก็กดไปที่สามจุดเหมือนเดิม ที่เคยวงไว้ แล้วก็กดไปที่ setting หรือว่าการการตั้งค่าที่เป็นรูปไขควงที่วงไว้
หลุดอีกแล้ว
เสร็จแล้วก็รอบต่อไปนะคะ ให้ไปกดที่ข้อมูลบัญชี จริงๆไม่จำเป็นต้องกดก็ได้ เสร็จแล้วก็เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา นี่พวกเราจะเจอตรงนี้มันบอกว่าเช็คถูกแล้วก็ตรวจสอบยืนยันอีเมลแล้ว โอเค เสร็จแล้วก็กดออกได้เลย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งออกลูกศรเลยนะ ให้ไปกดที่ปุ่มที่สี่การควบคุมโดยผู้ปกครองที่วงไว้ นี่ โอเค กดเข้าไปนะฮะ แล้วก็ต่อไปเราก็จะสามารถกดพินได้แล้ว ให้พวกเรานี่ที่วงไว้กดตรงนี้เลยให้เปิด แต่แล้วมันก็จะพาพวกเราให้ไปตั้งพิน นี่ ให้ให้กดไปที่สร้างพิน ให้ให้สร้างพินอะไรก็ได้ของท่านผู้ชม โอเค ที่จริงจะสร้างสร้างอะไรก็ได้เดี๋ยวตัดไปตอนที่สร้างเสร็จ โอเค หลังจากที่ท่านผู้ชมอ่ะใส่เสร็จใส่พินตรงที่วงกลมนี้เสร็จแล้ว ก็มาข้างล่าง วงกลมข้างล่างตรงนี้ให้ใส่เหมือนเดิมนั่นแหละเหมือนด้านบนเลย เสร็จแล้วก็กดเพิ่มนี่ กดตามเลยวงกลมนี่โอเคเพิ่มเสร็จแล้ว
ไปเรือบินได้
มันก็จะบอกว่าการตรวจสอบยืนยันอีเมล อย่างเงี้ย นี่ ต่อไป ต่อไปพวกเราก็กดเข้าไปที่อีเมลอีกทีนะ ว้าว อีเมลทำไมกลายเป็นเนี้ย เข้าไปที่อีเมลอีกทีแล้วมันก็จะมีขึ้นมาด้านบน โอเคท่านผู้ชม ตอนนี้นะคะพวกเราคือมันไม่ใช่ ยังไม่ถึงขั้นตอนนั้น คือมันบอกว่าโปรดกรอกรหัสผ่านของคุณเพื่อดำเนินการต่อ คือวิธีก็คือ บางคนก็จะขึ้น บางคนก็ไม่ขึ้นนะฮะ คือให้ใส่ password ของ ไอ ดี นั้นนะ แล้วมันก็จะบอกว่าตั้งค่า PIN ของคุณสำเร็จแล้วในอนาคตคุณจะต้องกรอก PIN นี้เพื่อเข้าถึงการเข้าถึงหน้าการตั้งค่าอะไรเงี้ย เสร็จแล้วมันก็จะเป็นปุ่มเขียวอย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือโอเคมา โอเคท่านผู้ชมต่อมานะคะขั้นตอนต่อไปพวกเราก็กด สิบสาม บวกนี่หรือว่า หรือว่า เก้า บวกอันนี้ก็ได้นะคะ อันนี้จะเลือกเป็น เก้า บวกนะคะ ต่อไปมันก็จะบอกว่ากรอกพินที่แนบอยู่กับบัญชีของคุณ ก็คือพินที่พวกเราเพิ่งตั้งไปนะคะ เสร็จแล้วให้กดปลดล็อกที่วงกลมไว้นี่ หา โอเค เสร็จแล้ว มันก็จะบอกว่าบันทึกเรียบร้อยอะไรเงี้ยครับผู้ชม นี่นะฮะ ต่อไปนะสามารถกดออกการตั้งค่าได้เลย พอมาถึงหน้านี้ก็กดรูปบ้านตรงนี้นะคะ ที่วงไว้ โอเค เสร็จแล้วพวกเราก็จะสามารถเข้า Blox fruit ได้เลย นี่ นี่เข้าได้เลย อันนี้ อันนี้ก็เข้าได้ เข้าได้นะคะท่านผู้ชม โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็กดแชร์ไว้ให้ใครก็ได้ที่เป็นเพื่อนคุณดูด้วยนะ เขาจะได้รู้ว่าจะทำยังไงนะ
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและก็ตัดคลิป
ใช่ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน เจอกันคลิป